สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ tencave House of Toys มาถึงแล้วครับผมกับหมวก Iron Man ใบล่าสุดจาก Hasbro ครับ Marvel Legend Series มาที่ แปดสิบห้า นี่เลยมาถึงแล้วนะตอนแรกก็ว่าจะไม่จัดแล้วนะ หมวก Iron Man เต็มบ้านไปหมดแล้ว Mark แปดสิบห้า นี่ก็มีแล้วด้วยนะ เดี๋ยวจะมาเทียบไปดูของค่าย Cat Toys นะ งานฮ่องกงนะ ได้มา สี่ห้า ปีแล้วใบนั้นนะ แต่ก็นะ เดี๋ยวก็รู้ว่าตัวเองมันต้องคันนะเออ มันมี Hasbro เกือบครบทุกใบอยู่แล้ว แล้วก็มันเป็นงาน license ด้วยแหละนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ๋งไหมลูกลงลูกเล่นเป็นยังไง Hasbro งาน license Mark แปดสิบห้า นะครับ Nano Suit จาก Endgame นะของ Tony Stark ใบสุดท้ายนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปแกะดูกันเลยเฟรมมาแล้วครับผมกับ Mark แปดสิบห้า Helmet นะครับผม หัวโตเหมือนเดิมครับ Hasbro นะอย่างที่เรารู้กันเขาทำมาให้มันแบบใหญ่ๆ ใส่ได้กันทุกคนเล่นได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับ สีก็เป็นแดงนะเงาเงา metallic มานะแล้วก็หน้าเป็นสีทองนะครับ ด้านๆหน่อยนะ matte matte แต่มีความแบบว่าเป็น Iron Man สีเรียกว่าลงมาสวยครับ แล้วก็ด้านข้างนี่เลยตรงชุด Mark แปดสิบห้า ตรงนี้ก็เป็นอารมณ์แบบเทาๆกัน metal นะสองข้างแบบนี้อ่ะก็ถือว่าสวยดีทรงก็เป็น nano shape นะครับผมเดี๋ยวเทียบกับตัวเก่า Iron Man ที่เป็นแบบ Mark สาม นะ ออกมาหลายปีแล้วของ Hasbro นะ นี่ก็แบบเป็นใบที่ สอง เองนะ ถ้าเกิดพูดถึง Iron Man ไม่รวม War Machine นะ พวก War Machine มันเป็นโมเดิมหมดเลย อันนี้ก็คือโมใหม่ Mark แปดสิบห้า นะครับ ก็ถือว่าโอเคทำออกมาให้เราได้เล่นนะ ส่วนด้านในแน่นอน นี่มีฟรึฟฟองน้ำซับมาหนึ่งอันติดกันที่หัว แล้วก็นี่เลยครับที่อยากเห็นก็คือรายละเอียดของ Hasbro สุดเจ๋ง ด้านในทำมาสวยงามครับนะอารมณ์ดูเป็น nanotech อยู่นะ เออ นะมีลงมีลายเป็นแบบนาโนสีเงินเงิน แล้วก็มีตัวกันจมูกมีอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่คือความเจ๋งของ Hasbro นะครับ ใส่ถ่านตรงค้างนี่แหละครับ แกะฝาออกมาขันสกรู สอง เอ สองก้อน อ่ะ เดี๋ยวลองใส่แล้วลองดูกัน ใส่ถ่านไปเรียบร้อยครับ ไม่มีสวิตช์เปิดปิดอะไรนะครับ ระบบไฟติดเลยนะ มี touch sensor อยู่ตรงแก้มด้านขวานี้ แล้วก็จะมีไฟที่ตาติด แอล อี ดี นี่เลยโป๊ะติดยัง เนี่ย แค่นี้เลยเป็นสีน้ำเงินนะ ตรงเนี้ยข้างๆเนี้ยทำเป็นเหมือนว่าจะมีไฟ เออ แต่ไม่มีไฟขึ้น เสียดาย เออ นึกว่าจะมีไฟตรงนี้ด้วยนะครับ สรุปมีไฟแค่ที่ตาเฉยๆ แล้วก็ไม่มีเสียงเลยนะ แถมนี่เลยครับ วิธีการใส่ เปิดแบบนี้ดึง นี่ ก็ถือว่าดูแข็งแรงดีกางออกนะ ไอ้ตรงเนี้ย นะ แล้วก็ใส่เข้าไป หน้ากากไม่สามารถยกเปิดขึ้นได้เต็มหน้า อืม นี่เลยผมชอบ Hasbro ตรงที่มันโตหัวผมโตใส่ได้สบายสบายอืม อืม ล็อก เอ๊เรียบร้อย อืม ถือว่าโอเค แม่ โจ๊ะ ตาสีน้ำเงิน ตบอีกทีหนึ่ง มันจะเฟดลง แล้วก็ปิด อืม แค่นี้ นะครับ จบแล้ว No Friday Hey Friday open the mask and <laughs> ไม่มีนะครับ Hasbro ทำไม่ได้สักทีไม่เข้าใจเหมือนกัน ต้องรอ killerbody เออนะเดี๋ยวดูว่า killerbody จะทำหรือเปล่า Mark แปดสิบห้า นะ แบบสั่งด้วยเสียง voice command นู่นนั่นนี่ แต่ข้างในเนี่ยแหละคือจุดขายเลย killerbody ก็ได้ลิขสิทธิ์นะ Disney Marvel มาทำหลายใบแล้ว แต่ยังไม่มี Mark แปดสิบห้า เดี๋ยวรอดูถ้าเขาทำมาก็น่าจะเจ๋งเหมือนกันนะ เสียดายนะ น่าจะมีเปิดหน้ากากด้วย เดี๋ยวมาเทียบไปดูนะของ Hasbro แล้วก็ Cat Toys Mark แปดสิบห้า ด้วยนะครับ ว่าแตกต่างกันยังไงจะได้ตัดสินใจถูกอ้อใบนี้พรีมา สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ที่ร้านคุณวินนะเพจ Star Fan Toys นั่นเอง เห็นว่ามีเหลืออยู่ใบหนึ่งด้วยนะ ใครอยากได้ก็ไปจัดกันได้นะครับ และนี่ก็คือ Hasbro หมวก Iron Man Marvel Legend Series นะใบแรกใบเดียวเลยนะตอนนั้นคือ Mark สาม Mark สี่เนี่ยแหละทรงนี้นะครับ หูกลมนะครับ สีก็แอบใกล้เคียงกันนะ อันนี้จะแดงสดกว่าสไตล์ Mark แปดสิบห้า อันนี้จะออกแบบแดงแบบเลือดหมูนิด ๆ ใช่ไหมเออ นะหน้าสีทองก็สีคล้ายๆกัน อันนี้อาจจะมีความสว่างขึ้นมานิดนึงนะครับผม นี่เลยเทียบอ่ะหุ่นด้านข้าง นะ ด้านหลัง ชัดๆ ด้านหน้า นะ ก็ประมาณนี้นะ อันเนี้ยหลายๆคนเคยเห็นแล้วแหละ มันคือถอดหน้ากากได้นะ รายละเอียดข้างในก็แจ๋วอยู่นะ แล้วก็ใส่ถ่านนะ มันก็จะมีไฟที่ตาเฉยๆ แต่มีเสียงกลไกนิดหน่อย เออ นะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็น strap รัดแบบนี้ อันนี้ข้างในก็ถือว่าว้าวกว่า แต่ก็เข้าใจได้แหละ เพราะว่ารายละเอียดข้างในอ่ะ เออ มันทำแบบเรียบร้อยไง ถ้าเกิดทำหน้ากากเปิดอ่ะ แบบที่แบบของจีนทำหรือว่า killerbody มันก็จะมีตัวที่เป็นไอตัวมอเตอร์ใช่ไหมแล้วก็พวกขาพับอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เก็บรายละเอียดข้างในได้ไม่สวยแบบตามสไตล์ Hasbro ก็เข้าใจ Hasbro อยู่นะ ก็รอไปอนาคตอาจจะมีการพัฒนาอะไรขึ้นมาก็รอชมกันได้นะครับ และอันนี้ก็คือ Mark แปดสิบห้า ของค่าย Cat Toys ครับงานฮ่องกงนะครับ ออกมาอย่างที่บอกว่าน่าจะมี สี่ ปีนะ ได้มานานมากแล้วอันนี้ราคาต่างกันเลย อันนี้ สี่พัน กว่าบาท อันนี้แตะหมื่นเลยมั้งตอนนั้นเออเก้าพัน กว่าหมื่นหนึ่งอะไรประมาณนี้ นะก็อ่ะดูกันเห็นเลยชัดๆ ทรงก็เรียกว่าจะเหมือนกันเลยนะ รูป shape นาโนนะครับ อันนี้จะเล็กกว่าหน่อย Hasbro อย่างที่บอกว่ามันจะโตกว่านิดนึง แล้วก็สีเห็นเลยไหม อันนี้เป็นเงา metallic เลยทั้งทองทั้งแดงทั้งเงินนะ ซึ่งแอบไม่ค่อยเหมือน อันนี้คือเหมือนกว่าสีนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้ฟรึฟฟรึฟนะรอบเรียบร้อย ด้านในอย่างที่บอกค่ายพี่จีนมันมีระบบนู่นนั่นนี่ก็จะเป็นแบบซับฟองน้ำแล้วก็จะเห็นสายไฟเห็นมอเตอร์เห็นพวกกลไกขาพับต่างๆหมดเลย แล้วก็มีอันนี้ปิดมานะครับ ของค่าย Cat Toy เนี่ยจะเป็นการเปิดดึงฝาข้างหลังนี้อ่ะบานพับแล้วก็ใส่เข้าไปที่หัวเออหลังๆก็ไม่ค่อยชอบใส่แล้วเหมือนกันใส่แล้วเจอมอเตอร์เจอรางถ่านเจออะไรอย่างเงี้ยมันติดที่หัวแอบใส่เล่นแล้วเจ็บเมื่อกี้พอใส่ของ Hasbro ไปแล้วสบายหัวเลยโล่งไม่มีอะไรมาติดหัวนะครับ ใช้ถ่าน สอง เอ สี่ ก้อนนะรางถ่านอยู่ข้างในแล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้ปุ๊บนี่ไฟติดที่ตานะ อันนี้จะเป็นแบบเม็ดๆใช่ไหมอันนี้จะเป็นแบบแค่เป็นแถบ strip แอล อี ดี แต่จะมีไฟข้างหลังเห็นไหมตรงนี้สองเม็ดเนี่ยถึงบอก Hasbro น่าจะมีด้วยจะแจ๋วเลยนะ พอเปิดขึ้นมามันก็จะมีนะเสียงเหมือน Friday มา Hello Boss เฉยๆ แต่ใบนี้ไม่ได้เป็น voice command ไม่ได้สั่งด้วยเสียงนะ แต่จะมีปุ๊บเปิดหน้ากากอยู่ไหนแล้วเนี่ย อืม นี่เลยเซ็นเซอร์นะครับจึ๊บแค่นี้นะ Hasbro ทำไมไม่ทำมา <laughs> เออนะไม่ต้องสั่งด้วยเสียงก็ได้แค่แตะเซ็นเซอร์ แล้วมีอันเนี้ย ก็ว้าวแล้ว อืม ก็ลองไปเลือกกันดูครับผมนี่เลยนะ Hasbro หรือว่าจะเป็นงานฮ่องกงนะครับ ลูกเล่นรายละเอียดนะต่างกัน ราคาก็ต่างกันนะ แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปใช้งานแบบไหนตั้งโชว์ เล่น cosplay หรือใส่เล่นถ่ายคลิปเฉยๆนะ แต่ที่สำคัญเอาไปขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะจ๊ะ ชอบถามกันเหลือเกินอันตรายนะครับ และนี่เลยจัดไปอีกหนึ่งหน้ากากครับผม ล่าสุด New Mask Same Task ครับผมโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์เปิดตัวเรียบร้อยแล้วว่าเขาจะกลับมาเป็น doctor Doom นั่นเองนะครับ Avengers Doomsday นะรู้สึกว่าจะปี สองพันยี่สิบหก ก็รอประมาณ สอง ปีนะครับผมนะก็สั่งเป็น ทรี ดี Print มานี้มันเป็นหน้ากากเรฟเรเซนธรรมดา <laughs> นะอันนี้หน้ากากอันล่าสุดเจอนี้หน้ากากใหม่นะเดี๋ยวได้เห็นกันกับป๋าโทนี่ของเราเวอร์ชั่นบทใหม่แล้ว นี่ฟึบเย่
อัปเดตครับผมนี่เลยหมวก Collection Iron Man ทั้งหมดตอนนี้นะครับผม แล้วก็พวกหนึ่งต่อหนึ่งนะอยู่บนหัวเตียงตอนนี้ฟรึบนี่เลย Mark เจ็ด killerbody สี่สิบหก Rescue นะ Mark ห้า แปดสิบห้า ใบใหม่ Hasbro แปดสิบห้า Cat Toy เมื่อกี้ อันนี้ Mark ห้าสิบ ครับผม ใบที่เปิดเยอะๆนะ อ่า แล้วก็อันนั้น สี่สิบสอง Cat Toy เป็นเหล็กนะครับ Custom Paint Easy Repaint ลงมา Heartbreaker Mark ที่ สิบเจ็ด นะ ถุงมือ นะ doctor Doom กระเป๋า zdtoys หนึ่งต่อหนึ่ง Mark ห้าสิบ อันนี้ Damage Version นี่ถุงมือ อ่า แปดสิบห้า นะครับ Nano Damage Version เหมือนกัน แล้วก็นั่น สามสิบเก้า Star Boost ลงมา Hasbro War Machine Hasbro อันนี้ Joe Custom War Machine Repaint อันนี้งานพี่จีนนะ War Machine อันนี้หมวกเด็กนะจากภาค สอง นั่นเอง เอช ซี เอ็ม วาย Mark ที่ หนึ่ง ครับ killerbody Mark ที่ สอง Cat Toy เหล็ก Mark ที่ สอง Hasbro Mark สาม แล้วก็อันนี้งานจีน Joe Custom Repaint เป็น Mark ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับผมกี่ใบแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ใบแล้วหมวกไอรอนแมน <laughs> บ้าไปแล้วเจ้า <laughs> เอาล่ะ ก็รอดูใครจะทำออกมาอีกก็เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆแล้วกันนะ แต่อยากให้มี Mark อื่นๆมาไม่อยากซ้ำแล้ว <laughs> แล้วเจอกันทุกคนไปละ peace.